สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพลายทองคูณนะผม วันนี้ดีใจมากเลยนะครับผม ทองคูณนะครับ มาถึงนะครับผมดีใจมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกคนนะครับผม ที่แรงใจนะครับผม ทำรูปปั้นน้องทองคูณมาให้นะครับผมดีใจมากเลยครับ อ๋อสุดหล่อมาถึงแล้วนะครับผม สุดหล่อของ เราทุกคนนะครับ น่ารักมากนะครับทองคูณนะครับผม จะไปอยู่คู่กับ น้องสาวนะครับชบาแก้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนมากเลยนะครับผมที่ มีจิตน้ำใจที่ทำใจทำรูปปั้นทองคูณนะครับ ให้เรานะครับผม แม่เรารักกับป้าแพรคงจะดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้เห็นทองคูณมานะครับผม ดีใจมากนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้เห็น น้องชายสุดที่รักของผมนะครับผม นะครับ น่ารักมากเลยนะครับ แม่มาถึงนี่คุณแม่ นี่รีบมาหาทองคูณเลยนะครับผม คุณแม่เขา ไปรับแขกอยู่นะครับ นี่ผมก็ได้เอาน้องลงแล้วนะครับผม เอาน้องลงจากรถนะครับ ขอบคุณนะครับผม หล่อมากนะครับผมหล่อมากเลยนะครับ สุดหล่อของเรานะครับผม สุดหล่อของเราทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับ ดูใกล้กันนะครับผม ผมไม่ได้เจอทองคูณมานานแล้วนะครับ นี่เราก็ได้มาเจอทองคูณนะครับผม เป็นวันที่ดีเป็นวันที่ดีมากเลยนะครับผมวันนี้ของผมนะครับ วันที่ดีสำหรับผมนะครับผม แล้วก็จะเอาไปไว้ตั้งข้างทองคูณนะครับผม พี่น้องนะครับ เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะครับผม ทองคูณนี่เราได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ FC ทุกคนนะครับผม เราไปดูแม่รักกันครับ ไปถามแม่ว่า ลูกชายมาถึงแล้วนะครับผม ไปครับ นะครับผม หาป้าแพรนะครับ ป้าแพร หลานมาถึงแล้วป้าแพร ไปดูหลานไหมครับ ฮะ ไปดูหลานไหมครับป้าแพร หลานก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม แม่รักนี่คงจะดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้เห็นลูกชายกับลูกสาวนี้อยู่กันพร้อมหน้านะครับ ผมอยู่ด้วยกันนะครับ น่าจะดีใจมากเลยนะครับ ผมขอขอบคุณ FC มากนะครับ ผมที่ เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดนะครับ ผม ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ พวกเราสองคนน่าจะรับรู้นะครับว่าทองคูณมาถึงก็น่าจะดีใจนะครับ โอ้ยภาพดีใจมากเลยนะครับ ผมดู นะครับผม สองพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นภาพที่ดีใจมากเลยนะ คุณพ่อก็ไม่อยู่นะครับ ผมคุณพ่อไปวัดนะครับ ไปเป็นสังกะรีนะครับ ผมวันนี้นะครับ นี่ก็3 วันนะครับ คุณพ่อกลับมานี่คงจะดีใจมากเลยครับ ที่ได้เห็นลูกชายนะครับ คงจะ วิ่งไปกอดเลยนะครับ ผม เพราะคุณพ่อนี่รักลูกชายแล้วก็ลูกสาวมากเลยนะครับ ผมทั้งสองเชือกเลยนะครับ แม่รักนี่ถ้าเห็นของคุณนี่น่าจะวิ่งไปหาเลยนะครับ ผม ก็เป็นลูกชายสุดที่รักนะครับ ผม ของเขานะครับ คุณนะครับผม ก็ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ บรรยากาศลมมาฝนจะตกแล้วนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับผม นี่ฝนเมื่อวานไม่ตกนะครับ เมื่อวาน ฟ้าร้องแต่ไม่ตกวันนี้น่าจะตกนะครับเพราะว่ามืดมา เลยนะครับผม แมวรักดีใจไหมทองคูณมาถึงแล้ว เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อย ครับผม นะครับ โอ้ อย่าโยนใส่ผม อู้ โอเคนี้น่าจะดีใจมากเลยนะครับ นี่นะครับผม วันนี้น่าจะไม่ได้เอาผ้าแพรแบบไม่รักออกนะครับ หน้าฝนน่าจะตกนะครับผม น่าจะตกวันนี้ครับไม่ได้เอาออกนะครับต้องอยู่ในคอกวันนี้อยู่ในคอกนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ก็กินกล้วยหมดไปแล้วนะครับผมสองคนละ 3-4 เครือนะครับ เพราะว่า ขอบคุณนะครับ ที่มาส่งน้องทองคูณนะครับ ถึงที่เลยครับขอขอบคุณมากเลยนะครับผม ที่ผมก็ได้มาถึงเมื่อกี้นะครับ โอ้วันนี้ไม่ได้พาไปเล่นน้ำขี่เพราะว่า คุณพ่อนี่ไม่ว่างครับผมวันนี้นะครับ น่าจะเป็นถ้าพรุ่งนี้แดดมีแดดนะครับผม มีแดด น่าจะถ้าฝนไม่ตกนะครับพรุ่งนี้ก็จะพาไป ที่น้ำชีนะครับผม พาไปเล่นน้ำชีนะครับ นะครับ โอ้โหลมมา ได้ไปตัดหญ้านะครับผมเพราะว่าลมมาแล้วเราจะ ไม่มีอะไรตัดนะครับผมในฝนตกนะครับ เราก็ดีใจนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ ทองคูณได้มาถึงนะครับผมดีใจมากๆเลยผมรอมานานมากแล้วครับผมรอมานะครับผม รอมานานมากเลยนะครับ ผมคิดถึงเขานะครับผมคิดถึงทองคูณนะครับเพราะเขาเป็นน้องชาย ที่รักของผมนะครับแล้วก็น้องสาวทองชายแก้วผมก็รักนะครับทั้งสองเชือกผมรักมากเลยนะครับ รักมากๆเพราะผมเลี้ยงพวกเขาทั้งสองเชือกเลยผมก็รักพวกเขานะครับผม รักนะครับ พวกเขาก็เหมือนน้องชายแท้ๆของผมนะครับผมเป็นเสมือนน้องชายแท้ๆของผมผมก็ดูแลเขานะครับผม คูณผมก็ดูแลเขาจนกว่าจนเขาหมดลมนะครับ เขาได้ล้มลงนะครับผมดูแลเขานะครับแต่ นี่ครับผม แต่เขาก็ได้กลับมานะครับ กลับมาอยู่กับเรานะครับผมทองคูณนะครับผม วันตื่นเช้ามาผมก็ได้เห็นทองคูณอีกแล้วนะครับผม ว่าตื่นเช้ามาทุกทีไม่เห็นทองคูณนะครับแต่ต่อไปนี้เราจะเห็นทองคูณทุกเช้านะครับ จะได้เห็นทองคูณทุกเช้านะครับผม FC ทุกคนนะครับ ดีใจมากเลยนะครับผม ตื้นตันมากเลยครับ ใช่ไหมป้าแพรครับ ใช่ไหมครับ โอ้ป้าแพรดีใจนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกคนนะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพลายทองคูณนะครับผม คลิปนี้ก็เรามาถ่ายให้ FC ดูครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามครับผม ช่องพลายทองคูณนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับผม เราก็จะได้ทำฐานให้ทองคูณนะครับ จะอยู่ข้างกับน้องสาวชบาแก้วนะครับผม นะครับ ให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับผม วันนี้พาป้าแพรขี่จะไปเล่นกับทองคูณนะครับผม ทุกวันเลยนะครับ พาแม่ดอกรักก็ไปเล่นด้วยกันนะครับผม พาเขาไปเล่นสนุกสนานนะครับ เขาได้เจอกันนะครับผม ป้าแพรคงจะวิ่งไปหาหลานเลยนะครับผม หลานสุดที่รักของเขานะครับผม เพราะเขาอยู่กับทองคูณนะครับผม ตั้งแต่แม่ดอกรักไปหาชบาแก้ว ป้าแพรก็ได้อยู่ดูแลแทนแม่ดอกรักนะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม ไปแล้วนะครับ รอดูคลิปหน้านะครับผม